นี่นะครับผมจะมาทำการปลดล็อก Booyah Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ หรือซีซั่นที่ชื่อว่า คาวบอยคาวเกิร์ล นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะแปลกใจใช่ไหมครับ ที่วันนี้เนี่ยผมเอาพี่ไทม์หรือช่องนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สนับสนุนในการให้ผมมาปลดล็อก Booyah Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ที่สนับสนุนเนี่ยก็คือเขาได้เติมเพชรให้ผมเป็นแพ็ครายสัปดาห์นะครับ แพ็ครายสัปดาห์เนี่ยก็คือเราต้องไปรับเพชรประมาณ ห้าสิบ เพชรนะครับ ห้าสิบ เพชรต่อวันเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรารับ ห้าสิบ เพชรเนี่ย แพ็คเนี้ยมันจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ แต่เราต้องเข้ามารับทุกวันนะครับ นะครับ มาดูของใน Booyah Pass กันดีกว่า เลเวล สิบ เนี่ยจะเป็นกระเป๋าลายปิญญาตานั่นเองนะครับ เลเวล ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นแบนเนอร์ปิญญาตา เลเวล ห้าสิบ เนี่ยเป็นโปรไฟล์ปิญญาตา ส่วนเลเวล เจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นกางเกงลายปิญญาตานะครับ ส่วนเลเวล แปดสิบ เนี่ยจะเป็นระเบิดปิญญาตานะครับ เวลาปาไปแล้วเนี่ยมันก็จะออกเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นดอกไม้ที่เบิกบานอยู่นะครับ มาส่วนของพรีเมียมเนี่ยเราจะได้แพ็ค cowgirl ขี่กระทิงนะครับ ก็คือหนึ่งเซตอ่ะมันจะมีเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้า มีหัว กางเกงเนี่ย อันนี้มีคนบอกว่ามันเป็นทีเด็ดมากๆเลยนะครับ ก็คือแบบมันจะเป็นกางเกงที่เป็นคาวบอยนะครับ แล้วกางเกงแบบนี้ส่วนใหญ่ใน season pass มันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มช่องท่าทางสี่ช่อง สัญลักษณ์โดดเด่น แล้วก็ตาโปรไฟล์แบบพรีเมียมนะครับ ส่วนเลเวล สามสิบ เนี่ยเราจะได้เป็นกล่องสิ้นใจปิญญาตา สี่สิบ จะเป็น skyboard ปิญญาตานะครับ ส่วนเลเวล ห้าสิบ เนี่ยจะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไม่ใช่ดิ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หรือลูกโม่ปิญญาตานะครับ skin นี้เนี่ยบวก magazine สองระยะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่ ก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีนะครับ เพราะว่าลูกโม่เนี่ยมันต้อง magazine เยอะๆ มันถึงจะยิงมันๆนะครับ ส่วนเลเวล หกสิบ เนี่ยจะเป็นไม้เบสบอลปิญญาตานะครับ มันก็จะเป็นแบบลายไม้อย่างนี้นะ ส่วนเลเวล เจ็ดสิบ เนี่ยจะเป็นกระเป๋าตัวตลกนะครับ ก็คือมันจะเป็นลูกกระบองเพชรใส่หมวกนะครับ แล้วก็เลเวล เก้าสิบ เนี่ยจะเป็น ice wall ปิญญาตานะครับ ผมบอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยมันน่ารักมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ส่วนเลเวลร้อยเนี่ยก็จะเป็นแพ็คคาวบอยขี่ม้านะครับ แล้วก็ซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เลเวล หนึ่งร้อย รับส่วนลดเพิ่มสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นถัดไป อ่า ก็คือถ้าเราปลดล็อกแบบธรรมดาเนี่ย จาก สี่ร้อย เพชรเหลือ แปดร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ดิ เหลือ สองร้อยแปดสิบ เพชร ส่วนถ้าปลดล็อกแบบ เก้าร้อย เพชร หรือว่ารับ Booyah Pass เลเวล ห้าสิบ เนี่ย จาก เก้าร้อย เพชรจะเหลือ หกร้อยสามสิบ เพชรนะครับ มา เพราะฉะนั้นมาปลดล็อกแบบ สองร้อยแปดสิบ เพชรกัน ปลดล็อกแล้วคาวบอยปิญญาตา ปลดล็อกแล้วสี่ครั้ง ยินดีด้วยคุณได้รับแบบพรีเมียม มีอะไรรับให้หมดครับบอกเลยตอนนี้ โอ้ แป๊บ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 ขอเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามา ลองใส่ชุดนี้กัน นี่ นี่ มาครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองในโซนนะครับ
โอ้โห กดเร็วเกิน รีโทก้อนต่อ
มาครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมา
เรามาเลโทก้อน
test skin ลูกโม่ในโซนกับชุดนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าผมเอาไปแต่ลูกโม่อะ ผมว่าผมรอดยากแน่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำการเอาปืนอื่นไปเล่นด้วยละกันนะครับ ไปหนึ่งอุ้ยได้แล้ว มาดิ ไปครับแตกหนึ่ง มา เฮ้ย ไปอีกหนึ่ง ได้แล้ว